วันนี้เป็นเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าเป็นปีแห่งความยากลำบากครับของการเปลี่ยนถ่าย แต่พวกเขาก็ยังก้าวไปถึงความสำเร็จได้ครับ ทั้งการเป็นแชมป์อาเซียน แล้วก็ได้เหรียญทองซีเกม วันนี้เรามาคุยกันหน่อยครับว่ามันมีปัจจัยอะไรครับที่ทำให้ทีมชาติไทยนั้นยังคงยึดเบอร์หนึ่งแห่งอาเซียนไว้ได้ แม้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้คอนเทนต์ก็เยอะแยะมากมายครับ แล้วแต่แต่ละคนชื่นชอบเลยครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องทางของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Main Stand Thailand ด้วยนะครับ ถ้าเราว่าถึงเรื่องของฟุตซอลนะครับ จริงๆต้องยอมรับว่าเป็นชนิดกีฬาที่ทำให้เราภาคภูมิใจครับในตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผ่านไปถึงฟุตซอลโลกเนี่ยหกครั้งติดต่อกัน แล้วก็ยังครองตำแหน่งเจ้าอาเซียนทุกรายการเลยครับ เพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คือช่วงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เมื่อโคเซมาเรียปาซอสเมนเดสหรือว่าปูปิสนั่นแหละครับที่เราคุ้นชื่อกันเนี่ยในฐานะตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมชาติไทยเนี่ยตัดสินใจแยกทางกับทัพช้างศึกอย่างกระทันหันครับ ก่อนที่จะเริ่มแข่งฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น โดยปูปิสนั้นโยกไปรับงานเป็นเฮดโค้ชของสโมสรเบนฟิก้าครับ ซึ่งถือว่าเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ในโลกฟุตซอลเลยครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบเยอะพอสมควรครับ เพราะปูปิสเนี่ยถือเป็นกุนซือคนสำคัญครับที่เข้ามาวางรากฐาน แล้วก็ช่วยยกระดับให้ทัพฟุตซอลไทยของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมา โดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับพูดตรงๆก็คือปูปิสคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังครับในการปลุกปั้นนักเตะที่ถูกเรียกว่ายุคทองนะครับ Golden Generation ไม่ว่าจะเป็นสวุฒิเถื่อนกลาง จิรวัฒน์สอนวิเชียร กฤษดาวงแก้ว ต่างแจ้งเกิดในยุคของปูปิสทั้งหมด การแยกทางครั้งนี้ครับมันเลยทำให้ฟุตซอลไทยเหมือนลอยเคว้งกลางทะเลเลยครับปราศจากหัวเรือใหญ่ แม้ว่าจะได้รักพลสายเนตรงามครับอดีตเฮดโค้ชของ Blue Wave ชลบุรีเนี่ยรวมถึงฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเข้ามารับเผือกร้อนในช่วงเวลาสำคัญครับแต่มันก็ยากมากครับกับการที่จะเตรียมทีมเพียงแค่สองเดือนแล้วก็คาดหวังว่าจะให้ประสบความสำเร็จในศึกฟุตซอลโลก ท้ายสุดแล้วเราก็ไปจบที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ แล้วก็แพ้คาซัคสถานแบบเละเทะเลยครับ เจ็ดต่อศูนย์ จากเป้าหมายที่วางเอาไว้คือรอบ แปด ทีมสุดท้าย ปรากฏว่าไปไม่ถึงเป้าครับทำไมต้องวางเป้าหมายไว้ที่รอบ แปด ทีมสุดท้าย มีการประเมินออกมาครับบอกว่าเหตุผลก็คือเราเชื่อว่านี่คือช่วงปลายแล้วครับของ Golden Generation อย่างที่บอกครับทั้งสุภวุฒิจิรวัฒน์กฤษดาเนี่ยมีอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆครับ สามสิบสอง สามสิบสาม ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบโค้งสุดท้ายแล้วครับในช่วงเวลาที่พีคที่สุด ซึ่งถ้าหลุดจากครั้งนี้ไปนะครับครั้งหน้าพวกเขาก็จะอายุในระดับแบบไม่ต่ำกว่า สามสิบ บห้า ปีนะซึ่งมันอาจจะยากมากครับที่จะเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดเราจึงคาดหวังครับว่าฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกนะครับมันเลยทำให้เราไปจบเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมแล้วแพ้แบบแพ้เละเทะนะครับมันจึงเหมือนเป็นจุดที่เส้นกราฟมันดำดิ่งลงครับแต่ทุกอย่างครับย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ว่าเราจะก้าวไปอย่างมีความมั่นใจมากแค่ไหนซึ่งก็เป็นแบบนั้นครับหลังจากฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด จบลงครับทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นในยุคสายเลือดใหม่เรามีกลุ่มก้อนดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาและกลายเป็นตัวหลักของทีมได้ครับอย่างเช่นมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับกองหน้าตัวเก่งจาก Blackpool United ที่กำลังจะไปค้าแข้งในสเปนนะครับกับสโมสรกอร์โดบาคนนี้เนี่ยยิงให้กับทีมชาติไทยไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ประตูครับนอกจากนี้ครับยังมีรณชัยจุงวงสุขครับตัวรับคนเก่งจาก Blue Wave ชลบุรีและพีรพัฒน์แก้ววิไลครับกองหน้าจอมถล่มประตูจาก พี ที ที Blue Wave สามคนนี้ครับถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของสายเลือดใหม่เลยครับแล้วก็มีประสบการณ์จากการติดทีมชาติชุดใหญ่มาพอสมควรครับนอกจากนี้ครับยังเคยไปเล่นในลีกต่างประเทศมาทั้งหมดแล้วนะครับพวกเขาจึงก้าวข้ามจากการเป็นดาวรุ่งเป็นสายเลือดใหม่ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงสายเลือดใหม่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบกระทันหันครับส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กดาวรุ่งที่อยู่ในทีมอยู่แล้วครับแล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาพร้อมกับกลายเป็นตัวหลักในช่วงเวลาอันเหมาะสมด้วยซึ่งในทางกลับกันครับบรรดาเด็กเหล่านี้ครับที่ถูกผลักดันขึ้นมาอย่างถูกที่ถูกเวลาเนี่ยสามารถผสมผสานความสดใหม่ของพวกเขาให้เข้ากับความเก๋าของบรรดารุ่นพี่ได้อย่างลงตัวครับและนี่คือช่วงเวลาที่หลายๆคนคาดการณ์ครับว่าปีหรือสองปีหลังจากนี้ครับการผสมผสานมันจะลงเอยอย่างสมบูรณ์แบบครับสิ่งที่ฟุตซอลไทยต้องการนะตอนนี้คือเฮดโค้ชคนใหม่ครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่ผสมผสานนักเตะเหล่านี้สุดท้ายเนี่ยเป็นโอกาสของคาร์ลอสเซซ่านูเนสกาโกครับอดีตกุนซือของบลูเวฟชลบุรีซึ่งเคยร่วมงานกับแข้งตัวหลักสายเลือดใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งมูฮัมหมัดรณชัยพีรพัฒน์ที่บลูเวฟชลบุรีแล้วก็ผลงานเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมครับพาทีมนั้นคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกสองสมัยด้วยคาร์ลอสยังมีจุดเด่นในการเลือกใช้แทคติกที่เน้นการเคลื่อนที่ของบรรดาผู้เล่นครับแล้วก็เน้นความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะให้มันมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นแนวทางใหม่ครับแตกต่างจากยุคของปูปิสครับเราจึงสามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่าฟุตซอลไทยเนี่ยนะครับเริ่มต้นยุคใหม่หลังจากที่จบฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด และตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับจึงเป็นการทดลองในการสร้างทีมชาติชุดใหม่ครับเพื่อยกระดับและพัฒนาทีมไปพร้อมๆกันโดยเป้าหมายหลักแน่ๆครับก็คือการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนและซีเกมครับซึ่งถ้าเราสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับมันก็จะแสดงเห็นว่าทัพช้างศึกแห่งฟุตซอลของเราเนี่ยยังคงเป็นเจ้าอาเซียนแม้จะมีการถ่ายเลือดใหม่ในรอบกว่า สิบ ปีก็ตามและพอประกาศ สิบสี่ ผู้เล่นออกมานะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยแฟนๆก็ต่างตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังไม่น้อยครับจากบรรดาช้างศึกโต๊ะเล็กชุดใหม่เพราะถ้านับจากลิสต์รายชื่อในชุดลุยฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเหลือเพียงแค่ หก คนเท่านั้นครับซึ่ง สามใน หก ก็คือบรรดา สายเลือดใหม่ที่เป็นตัวหลักนะครับมูฮัมหมัดรณชัยพีรพัฒน์บวกอีกสามตัวเก๋าก็คือคทาวุฒิหานคำพากฤษดาวงแก้วและอภิวัฒน์แจ่มเจริญครับคาร์ลอสเซซ่าบอกว่าเหตุผลที่เขาเลือกนักเตะชุดนี้นะครับเป็นเพราะว่าทั้งสิบสี่คนเนี่ยเข้าใจรูปแบบของทีมทั้งหมดผ่านการวิเคราะห์และเก็บข้อมูลอย่างละเอียดซึ่งมันเหมือนเป็นการเปิดศักราชใหม่เลยครับของฟุตซอลทีมชาติไทยที่ยกเครื่องทั้งตัวผู้เล่นและแท็กติกใหม่ไปพร้อมกับโค้ชคนใหม่ด้วยและผลงานมันก็ออกมาเป็นไปอย่างที่เราทราบกันครับศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ครับเราคว้าแชมป์แต่ว่ามันก็ยังติดขัดพอสมควรครับโดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศครับไล่ตีเสมออินโดนีเซียเนี่ยในช่วงแบบเกือบจะวินาทีสุดท้ายครับก่อนที่จะมายิงจุดโทษชนะ ห้าต่อสาม เช่นเดียวกันครับซึ่งต่อให้ได้แชมป์นะครับก็ไม่พ้นคำวิพากษ์วิจารณ์ครับโดยเฉพาะแท็กติกของคาร์ลอสเซซ่านะครับที่ถูกถล่มยับเลยครับว่าแหมประสิทธิภาพเนี่ยมันสู้โค้ชคนเก่าไม่ได้เลยเดือนถัดมาครับเราต้องลงแข่งขันในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสอง ครับก่อนที่จะคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จเพียงแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้เหมือนเดิมครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง แม้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นไปตามเป้าหมายครับนั่นคือเราเป็นเจ้าอาเซียนแต่ต้องยอมรับครับว่าช่องว่างระหว่างเรากับคู่แข่งเนี่ยมันลดน้อยถอยลงครับซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่แฟนฟุตซอลนั้นไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับรายละเอียดผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะทุกทีเนี่ยเราค่อนข้างจะเหนือกว่าอย่างชัดเจนแต่ครั้งนี้เนี่ยมันสูสีครับสูสีมากแล้วก็เกือบจะพลาดครับทั้งในชิงแชมป์อาเซียนและซีเกมแต่ว่าถ้ามองในแง่ของความเป็นจริงนะครับก็ต้องยอมรับว่าการถ่ายเลือดใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรุงแต่งทุกอย่างให้มันเข้ากันเพราะทุกคนใหม่หมดเลยครับโค้ชใหม่แท็กติกใหม่กลุ่มผู้เล่นก็เป็นกลุ่มสายเลือดใหม่ค่อนทีมถ้าจะบอกว่ามันเป็นการเดินถอยหลังก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นการเดินถอยหลังเพื่อตั้งหลักมากกว่าครับเพื่อจะเดินหน้าต่อไปและขณะเดียวกันครับเราก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งในภูมิภาคของเรานะครับทั้งอินโดนีเซียก็อยู่ในยุคทองของพวกเขาหรือว่าเวียดนามก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นการคว้าแชมป์ทั้งอาเซียนและแชมป์ซีเกมมันย่อมแสดงให้เห็นครับว่ามาตรฐานโดยรวมของฟุตซอลไทยเนี่ยยังคงแข็งแกร่งครับแม้ว่าเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบนะครับและในยุคที่คู่แข่งเนี่ยดีขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงอนาคตหลังจากนี้นะครับมันก็คือการค่อยๆขยับตัวไปข้างหน้าครับโดยปัจจัยสำคัญก็คือเวลาเนี่ยแหละครับจะทำยังไงที่ทำให้แท็กติกของคาร์ลอสเซซ่านั้นเข้าไปอยู่ในระบบการเล่นของฟุตซอลไทยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบรรดาตัวหลักๆที่เป็นตัวเก๋าจะพัฒนาบรรดาเด็กดาวรุ่งสายเลือดใหม่ขึ้นมาผสมผสานกันลงตัวได้มากน้อยขนาดไหนเวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบแต่อย่าลืมนะครับว่าทั้งสองรายการที่มันเกิดขึ้นในปีนี้คือความภาคภูมิใจของทีมฟุตซอลไทยครับและมันคือแค่จุดเริ่มต้นของยุคใหม่เท่านั้นครับอาจจะดูกระท่อนกระแท่นอาจจะดูยากลำบากแต่ผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าหมายหลังจากนี้แหละครับส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกโต๊ะเล็กของเรานะครับเพื่อจะเดินหน้าต่อไปครับและก็มีเป้าหมายสำคัญก็คือการกลับไปเล่นฟุตซอลโลกและผ่านไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้นั่นคือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับฝากลุ้นฝากเชียร์ด้วยครับสำหรับทัพฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับส่วนช่องทางของเราฝากไว้เหมือนเดิมครับกับ Main Stand Thailand นะครับมีคอนเทนต์หลากหลายครับฝากให้ทุกคนเข้ามารับชมกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ